โจทย์ปัญหาทศนิยม 1 ขั้นตอนมีขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ก็คือการวิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์ว่าโจทย์ถามอะไร และโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง ต่อไปขั้นตอนที่ 2 นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์ เราก็จะหาวิธีคิดจากข้อที่ 1 ค่ะ วิเคราะห์ว่าโจทย์ปัญหานี้เป็นการบวก การลบ การคูณ หรือการหาร แล้วเราก็นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ จากนั้นก็นำไปแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบค่ะ เมื่อได้คำตอบออกมาแล้ว เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบ หรือการคูณกับการหาร ให้นักเรียนเปิดไปแบบฝึกหัดหน้า 86 นะคะ วันนี้เราจะเริ่มทำข้อที่ 1 เป็นต้นไปค่ะ 1. ขิมซื้อน้ำตาลทราย 10.5 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 21.50 บาท ขิมจ่ายเงินเท่าใด อันดับแรกนะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์กำหนดอะไรมาบ้าง และโจทย์ถามอะไร สิ่งที่โจทย์กำหนดมา โจทย์บอกว่าขิมซื้อน้ำตาลทราย 10.5 กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 21.50 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามคือขิมจ่ายเงินเท่าใด เราจะนำสิ่งที่โจทย์ถามมาวิเคราะห์ว่าข้อนี้จะต้องทำการบวกการลบการคูณหรือการหาร นี่คือน้ำตาลทรายของขิมที่ขิมซื้อราคากิโลกรัมละ 21.50 บาท หมายความว่าถ้าซื้อ 1 กิโลกรัมก็จะจ่ายเงิน 21.50 บาท แต่ถ้าซื้อ 10.5 กิโลกรัมก็คือ 10 กิโลครึ่ง จะต้องจ่ายเงินเท่าใด คิมจะต้องจ่ายเงินเท่าใดในตรงนี้ก็คือจะต้องนำจำนวนเงินที่ซื้อน้ำตาลทั้ง 10.5 กิโลกรัมมารวมกัน แต่มันเป็นการบวกเลขซ้ำๆ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียเวลาในการบวก เราจะใช้วิธีการคูณค่ะ ซึ่งการคูณก็สามารถหาคำตอบของผลรวมได้เช่นกันค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ 10.5 คูณ 21.50 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปเราจะมาแสดงวิธีทำกันนะคะ เราจะดูตัวเลขที่ประโยคสัญลักษณ์ แล้วนำข้อความของตัวเลขนั้นลงมาเขียนค่ะ บรรทัดแรกก็คือขิมซื้อน้ำตาลทราย 10.5 กิโลกรัม บรรทัดต่อไปเป็นของตัวเลข 21.50 บาท นั่นก็คือข้อความว่าราคากิโลกรัมละ 21.50 บาท เราก็ลอกลงมาเขียนนะคะ บรรทัดที่ 3 เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ขิมจ่ายเงินเท่าใด แต่เราจะเขียนแค่ว่าขิมจ่ายเงิน โดยที่ไม่ต้องเอาคำว่าเท่าใดมานะคะ เพราะคำว่าเท่าใดคือสิ่งที่โจทย์ถาม และให้นักเรียนนำประโยคสัญลักษณ์ลงมาเขียนนะคะ ต่อจากคำว่าขิมจ่ายเงิน จากนั้นเราจะไปทดเลขที่บริเวณในหน้านี้นะคะ ตรงที่ว่างตรงไหนก็ได้ นักเรียนจะต้องทดให้คุณครูดูนะคะ ว่านักเรียนคิดเลขเองจริงๆ เราก็จะหาคำตอบด้วยวิธีการคูณทศนิยมค่ะ ตอนคูณให้นำจุดออกนะคะ แต่ตอนตอบเราจะนับตำแหน่งรวม ที่เอา 2150 เป็นตัวตั้ง เพราะว่ามันเป็นเลข 4 หลักนะคะ ส่วน 105 เป็นเลข 3 หลักก็เลยให้เป็นตัวคูณค่ะ พอเราได้ผลคูณเราจะมานับตำแหน่งในตัวตั้งและตัวคูณนะคะ ตัวตั้ง 1 ตำแหน่ง ตัวคูณ 2 ตำแหน่งรวมกันเป็น 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ นับจากข้างหลังมา 3 ตัวแล้วเติมจุด คำตอบก็คือ 225.750 ทีนี้เราก็นำไปเขียนในบรรทัดคำตอบนะคะ ก็คือ 225.75 บาท เพราะว่าศูนย์ข้างหลังไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะเวลาเขียนตอบนะคะ ก็นำข้อความที่โจทย์ถามมาเขียนด้วยนะคะ ตอบก็คือขิมจ่ายเงิน 225.75 บาท นักเรียนจะต้องทดให้ดูด้วยนะคะ ว่านักเรียนคิดเลขเองจริงๆ อย่าลืมเด็ดขาดให้ทดให้ดูด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 น้ำมัน 7 ลิตร รถยนต์คันหนึ่งแล่นได้ 87.22 กิโลเมตรน้ำมัน 1 ลิตร รถยนต์คันนี้จะแล่นได้ระยะทางเฉลี่ยกี่กิโลเมตร ในข้อนี้มีคำใบ้อยู่นะคะ นั่นก็คือคำว่าระยะทางเฉลี่ย คำว่าเฉลี่ยส่วนใหญ่นะคะ เราจะหาคำตอบได้ด้วยวิธีการหาร มาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนค่ะ น้ำมัน 7 ลิตร รถยนต์แล่นได้ 87.22 กิโลเมตร ถ้าน้ำมัน 1 ลิตร แสดงว่าจะต้องวิ่งได้น้อยกว่าระยะทาง 87 คำตอบที่เราได้จากการหาคำตอบจะต้องน้อยกว่าเลข 87.22 กิโลเมตรอย่างแน่นอนค่ะ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ จะต้องนำระยะทางนะคะมาหารด้วยจำนวนน้ำมัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแสดงวิธีทำนะคะ ตัวเลขในบรรทัดแรกเป็นของข้อความที่บอกว่ารถยนต์คันหนึ่งแล่นได้ 87.22 กิโลเมตร บรรทัดที่ 2 เลข 7 นะคะ เป็นของข้อความที่บอกว่าน้ำมัน 7 ลิตร เราก็เติมคำว่าใช้น้ำมัน 7 ลิตรก็ได้นะคะ บรรทัดที่ 3 เป็นบรรทัดสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เขียนไปให้หมดเลย ก็คือเขียนว่าน้ำมัน 1 ลิตร รถยนต์คันนี้จะแล่นได้ระยะทาง เว้นคำว่ากี่ไว้นะคะ และเขียนกิโลเมตรต่อท้ายค่ะ เพราะว่าคำว่ากี่คือคำถามนะคะ ไม่ต้องนำมาเขียน จากนั้นนำประโยคสัญลักษณ์ลงมาเขียนต่อนะคะ ในบรรทัดที่ 3 ต่อจากคำว่าเฉลี่ย ขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียนก็ไปคิดหาคำตอบในที่ว่างนะคะ ด้านข้างหรือตรงไหนก็ได้นะคะ ตั้งหารให้ดูนะคะ ตัวตั้งอยู่ข้างในนั่นก็คือ 87.22 ตัวหารอยู่ข้างนอกก็คือเลข 7 นะคะ แล้วเราก็หารเลขเลยนะคะ เพื่อหาคำตอบ คำตอบที่ได้ก็คือ 12.46 กิโลเมตรนะคะ นำคำตอบไปเขียนในบรรทัดที่ 3 ค่ะ แล้วก็เขียนตอบนะคะ น้ำมัน 1 ลิตร รถยนต์คันนี้จะแล่นได้ระยะทางเฉลี่ย 12.46 กิโลเมตร ต่อไปเปิดไปที่หน้า 87 นะคะ ข้อที่ 3 พ่อค้าแบ่งข้าวสาร 1,500 กิโลกรัม เป็นถุง ถุงละเท่าๆกันได้ 200 ถุง พ่อค้าแบ่งข้าวสารถุงละกี่กิโลกรัม สิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือพ่อค้าแบ่งข้าวสาร 1,500 กิโลกรัม เป็นถุง ถุงละเท่าๆกันได้ 200 ถุง สิ่งที่โจทย์ถามก็คือพ่อค้าแบ่งข้าวสารถุงละกี่กิโลกรัม ในโจทย์ข้อนี้มีคำใบ้นั่นก็คือคำว่าแบ่ง แบ่งเป็นถุงละเท่าๆกันอีก แสดงว่าข้อนี้นำมาหารกันนะคะ สิ่งที่เราจะให้เป็นตัวตั้งก็คือข้าวสาร 1,500 กิโลกรัม หารด้วย 200 นะคะ ต่อไปวิธีทำนะ บรรทัดแรกเป็นของข้อความ พ่อค้าแบ่งข้าวสาร 1,500 กิโลกรัม บรรทัดที่ 2 เป็นของข้อความ แบ่งเป็นถุง ถุงละเท่าๆกันได้ 200 ถุง บรรทัดที่ 3 เป็นของสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ พ่อค้าแบ่งข้าวสารถุงละกี่กิโลกรัม แต่ไม่ต้องเขียนคำว่ากี่นะคะ เขียนแค่คำว่าพ่อค้าแบ่งข้าวสารถุงละ แล้วก็นำประโยคสัญลักษณ์ลงมาเขียนต่อค่ะ จากนั้นให้นักเรียนไปหาผลหารในที่ว่างด้านข้างหรือตรงไหนก็ได้นะคะ ในหน้านี้ ให้ 1,500 เป็นตัวตั้งและ 200 เป็นตัวหารนะคะ ทีนี้สังเกตว่าทั้งตัวตั้งและตัวหารลงท้ายด้วย 0 ทั้ง 2 ตัวเลย 1,500 ก็ลงท้ายด้วย 0 2 ตัว และ 200 ก็ลงท้ายด้วย 0 2 ตัว เพราะฉะนั้นเราจะตัด 0 2 ตัวเท่ากันนะคะ ตัด 0 ที่ตัวตั้ง 2 ตัว และตัด 0 ที่ตัวหาร 2 ตัว ก็จะเหลือ 15 หารด้วย 2 ค่ะ ความแตกต่างของการตัด 0 และไม่ตัด 0 นะคะ ที่จริงไม่ตัดก็ได้ ถ้าเราไม่ตัด 0 เราก็จะได้ท่องสูตรคูณแม่ 200 หาร 1,500 เหมือนเดิม แต่ถ้าเราตัด 0 ออก เราก็จะท่องสูตรคูณแม่ 2 หาร 15 สรุปก็คือถ้าเราตัด 0 ออก เราจะได้ท่องสูตรคูณที่เป็นแม่ที่ง่ายๆขึ้น แล้วก็ตัวตั้งนะคะจะลดลงจาก 1,500 ก็กลายเป็น 15 คือถ้าตัด 0 ก็ต้องตัดทั้งตัวตั้งและตัวหาร ถ้าไม่ตัดก็คือไม่ต้องตัดออกเลยนะคะ ก็หารเป็นปกติ ตัด 0 และไม่ตัด 0 คำตอบได้เท่ากันนะคะ เมื่อเราหารจนกว่าจะหารลงตัวแล้วนะคะคำตอบก็คือ 7.5 เพราะฉะนั้นนำคำตอบที่ได้ไปเขียนในบรรทัดที่ 3 เลยนะคะ พ่อค้าแบ่งข้าวสารถุงละ 7.5 กิโลกรัม จากนั้นก็เขียนตอบค่ะ ข้อ 4 ในการทำน้ำยาล้างจาน 10 ลิตร ต้องใช้น้ำยา N70 จำนวน 1.3 กิโลกรัม ถ้าต้องการทำน้ำยาล้างจานเพียง 1 ลิตร จะต้องเตรียมน้ำยา N70 กี่กิโลกรัม น้ำยา N70 ก็จะมีลักษณะเป็นของเหลว สีเหลืองใส มีคุณสมบัติในการทำความสะอาดได้ดี ทำให้เกิดฟอง เขาจึงนิยมนำมาเป็นหัวเชื้อน้ำยาล้างจานค่ะ ทีนี้มาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ ถ้าทำน้ำยาล้างจาน 10 ลิตร จะใช้น้ำยา N70 1.3 กิโลกรัม แต่ถ้าทำน้ำยาล้างจาน 1 ลิตร แสดงว่าจะต้องใช้น้ำยา N70 น้อยกว่า 1.3 กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะหาคำตอบโดยวิธีการหาร เราจะนำจำนวนน้ำยา N70 เป็นตัวตั้งหารด้วยจำนวนน้ำยาล้างจาน 10 ลิตร หลังจากนั้นให้นักเรียนแสดงวิธีทำและหาคำตอบด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปหน้า 88 ข้อที่ 5 ในน้ำปลา 1 ลิตร จะมีเกลือแกงผสมอยู่ 223.2 กรัม ถ้าป้าแดงต้องการทำน้ำปลา 35 ลิตร ต้องใช้เกลือแกงกี่กิโลกรัม ในน้ำปลา 1 ลิตร จะมีเกลือแกงผสมอยู่ 223.2 กรัม แต่ถ้าป้าแดงต้องการทำน้ำปลา 35 ลิตร แสดงว่าจะต้องใช้เกลือแกงเนี่ยมากกว่า 223.2 กรัมแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะหาคำตอบโดยวิธีการ คูณนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็จะให้ตัวตั้งเป็น 223.2 กรัม คูณกับ 35 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อนี้ให้นักเรียนสังเกตที่หน่วยนะคะ คำถามเนี่ยถามว่าจะต้องใช้เกลือแกงกี่กิโลกรัม แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดมาคือกำหนดหน่วยเป็นกรัมมานะคะ เมื่อนักเรียนคูณเลขออกมาแล้วคำตอบที่ได้หน่วยจะเป็นกรัมก่อนค่ะ จากนั้นให้นำคำตอบที่ได้นะคะ มาหารด้วย 1,000 ค่ะ เพื่อที่จะให้คำตอบเราอยู่ในรูปของกิโลกรัม ตามที่โจทย์ถาม เช่นถ้าเราคูณแล้วได้ผลคูณเป็น 2,349 กรัม จากนั้นเราก็จะนำมาหาร 1,000 หรือส่วนด้วย 1,000 ค่ะ แล้วก็จะได้คำตอบที่อยู่ในรูปของกิโลกรัมตามที่โจทย์ถามค่ะ ข้อ 6 การชงนม 1 ออนซ์ใช้นมผง 0.63 กรัม ถ้าแม่ต้องการชงนม 6.4 ออนซ์ แม่ต้องใช้นมผงกี่กรัม ออนซ์เป็นหน่วยวัดปริมาตร โดยปริมาตรของของเหลว 1 ออนซ์จะมีประมาณ 29.57 มิลลิลิตร ต่อไปเรามาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ การชงนม 1 ออนซ์จะใช้นมผง 0.63 กรัม ถ้าแม่ต้องการชงนม 6.4 ออนซ์ ซึ่งมากกว่า 1 ออนซ์ แสดงว่าจะต้องใช้นมผงที่มากกว่า 0.63 กรัม ข้อนี้เราจะหาคำตอบโดยวิธีการไหน ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์เองนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วสามารถตอบได้เลยนะคะ เพราะว่าโจทย์ถามว่าใช้นมผงกี่กรัม และสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือมีหน่วยเป็นกรัมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นได้คำตอบปุ๊บตอบได้เลยค่ะ ต่อไปหน้า 89 ข้อ 7 น้ำตาลสด 8.52 ลิตร นำมาบรรจุขวด ขวดละเท่าๆกันได้ 12 ขวด น้ำตาลสดแต่ละขวดมีปริมาตรกี่มิลลิลิตร ข้อนี้เมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องนำคำตอบไปแปลงหน่วยค่ะ เนื่องจากว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมามีหน่วยเป็นลิตร แต่สิ่งที่โจทย์ถามคือถามเป็นมิลลิลิตร เราจะต้องนำคำตอบที่เราได้มาคูณกับ 1,000 เพราะว่า 1,000 มิลลิลิตรมีค่าเท่ากับ 1 ลิตร เช่นถ้าเราได้คำตอบเป็น 0.25 นะคะ จะอยู่ในหน่วยลิตรก่อน เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำคำตอบที่ได้ก็คือ 0.25 ไปคูณกับ 1,000 ก็จะมีค่าเท่ากับ 250 มิลลิลิตร จึงนำ 250 มิลลิลิตรตรงนี้ค่ะมาเป็นคำตอบ อย่าลืมแสดงวิธีทำและทดเลขให้ดูด้วยนะคะ ข้อที่ 8 เส้นผมของมนุษย์ยาวเฉลี่ยวันละ 0.35 มิลลิเมตร ในเวลา 1 เดือน เส้นผมของมนุษย์จะมีความยาวเฉลี่ยกี่เซนติเมตร ข้อนี้มีคำว่าเฉลี่ยแต่อย่าหลงกลว่านำไปหารนะคะ จากการวิเคราะห์โจทย์จะพบว่าเส้นผมของมนุษย์ยาวเฉลี่ยวันละ 0.35 มิลลิเมตร เช่นวันนี้ยาว 0.35 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยาวขึ้นมาอีก 0.35 มิลลิเมตร และมะรืนก็ยาวเพิ่มขึ้นอีก 0.35 มิลลิเมตร แบบนี้นะคะ และในเวลา 1 เดือน เส้นผมของมนุษย์จะยาวเฉลี่ยกี่เซน ในคำว่า 1 เดือนตรงนี้เราจะกำหนดให้ 1 เดือนมีค่าเท่ากับ 30 วันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 8 เราจะนำไปคูณ ก็คือนำ 0.35 ไปคูณกับ 30 จากนั้นเราจะต้องนำคำตอบที่ได้ไปแปลงหน่วยนะคะ เพราะว่าโจทย์กำหนดมามีหน่วยเป็นมิลลิเมตร แต่สิ่งที่โจทย์ถามคือมีหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะ เราจะต้องนำคำตอบที่ได้ไปคูณกับ 10 เพราะว่า 10 มิลลิเมตรมีค่าเท่ากับ 1 เซนติเมตร ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะ หากข้อไหนไม่เข้าใจนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ สำหรับโจทย์ปัญหาทศนิยมในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ